วันนี้เรามากินร้านอาหารชื่อว่าบารมีหอยนะครับผมอยู่ที่หาดแสงจันทร์ระยองนะฮะ โอ้เอ็นหอยจอบ หมึกสายอะอยู่ในเปลือกหอย
ร้อยห้าสิบ
แต่เมนูมันเยอะมาก โอ้ดูราคา
ห้าสิบ
เขาทำราคาดีนะ เดี๋ยวไปดูกันวัตถุดิบเป็นยังไงแล้วก็มีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง ไปโก้นี่ บารมีหอยนะครับผม เคยอยู่ติดฝั่งทะเลเลย ใกล้ๆครัวลุงละนะฮะเดี๋ยวไปดูของสดกัน เอ
โน้ไปนอนที่บ้านเลย
ปู นี่ก็ปู นี่หอยเหมือนหอยกระโจงโดงแบบใหญ่เท่าปูสามตัวได้มั้งเนี่ย จะบอกว่าร้านนี้ของไม่สดไม่ได้นะฮะดูดูหมึก อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนเป็นปลาหางแดงแล้วก็มีหมึก หมึกไอหมึกสายอะอยู่ในเปลือกหอย ร้านน่าสนใจมากโลโก้สุดอันนี้หอยอะไรเนี่ยนี่หอยอะไรอะพี่ ครับผมพี่มาซื้อเหมือนกัน <laughs> อันนี้พี่พี่ซื้ออะไรครับ โอ้หอยเขาหลายแบบมาก นี่หอยอะไรก็ไม่รู้นะหอย <laughs> รู้ว่ากินได้พอหอยจอบออกมาทำซาซิมิเอ็นหอยจอบนะฮะ มีอูนิด้วย คือ ตัดคือทำกันตรงนี้สดๆเลยนะฮะ โอ้แล้ววิวแบบวิวโคตรดี ตอนนี้เลือกเมนูอยู่ ได้ หน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วมั้ง
ยังเลือกไม่ถูกคุณพ่ออะ
ก็ไม่ถูกก็ต้องเอาหมดอย่างละหนึ่งไง
ตายห่าพอดีพูดเหมือนน้องเลย
อุ้ย <laughs> เหรอ
เออน้องก็จะ
ใจตรงกันงั้นเอาเลยอย่างละหนึ่ง แต่เมนูมันเยอะมาก
ขโมยมุกหนูไป
โหดูราคา ดูเอ็นหอยจอบสี่สิบ เนี่ยกั้งตัวละร้อยห้าสิบ
ตัวละห้าสิบ
เขาทำราคาดีนะ
มีปลาลิ้นหมาเอาเลยหนูจะกินอะไรหนูเลือกเลย
ปลาลิ้นหมาซาซิมิ ทอดเหรอ
ทอดน้ำปลา
ตอนนี้เต็มกระดาษแล้ว
เออแค่นั้นก่อนก็ได้ ก็อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่ง
เหมือนที่ตัวเองกับน้องพูด
เหรอ
มันน่ากินไปหมด
ตอนนี้เราสั่งไปประมาณเกือบสิบเมนูได้
ไม่หรอก อร่อยนะปลาฉลามอ่ะ
เป็นลูกปลาฉลาม
ปลาฉลามทราย
อืมเอาไหมล่ะ
ตัวเท่าแขนตัวเองอ่ะน่าจะไม่มีใครกินกับเขาอ่ะดูแปลกไง
เนี่ยประมาณสองนิ้วคน
อืม
อืมอันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้สี่สิบเองเหรอ ห้าสิบบาทนะ
หอย
อ๋อ
สี่สิบบาท
ราคาดีว่ะ
เอ๊ะ
เอ็นหอยจอบ อืม ใสๆนี่เป็นซีฟู้ดผสมวาซาบิ เขาเรียกว่าอะไรวะวอแซฟ
วาเซฟ
วอซาบ
วาวาซาบอ๋อ
เคยได้ยินป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ที่ใช้
เออใช่ใช่ใช่
อืม อืมหวานเจี๊ยบ
เป็น เนื้อมันที่มันกรุบกรุบกระดูกใช่
ดูดิ ไม่เคยไม่เคยกินส่วนนี้นะ อืม อ่ะ เป็นต้องลอง จิ้มวาซาบิ โคตรเฟี้ยว
อืม เฮ้ยอร่อยกินจน
น้องเป้จองหัวก้างแล้วใช่ไหม
หัว
หัว
เอาหัวไปทำไม
ยังไงบ้าง
คล้ายๆกุ้งแต่ว่ามัน
คล้ายๆกุ้ง
มัน
เหมือนกั้ง
มันเด้งกว่ากุ้ง
<laughs> มันเหมือนกุ้งกับปูผสมกันพี่ว่านะ
แต่มันเด้งกว่ากุ้งเยอะ
อืม
อร่อยอย่างเดียว
อร่อยอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมติดใจของเขามากกว่า
เอออร่อยอร่อย
ใส่วาซาบิ
วาแซบ
ใช่วอแซบ
วอแอบ
อืม มีกั้ง พูดไม่ถูกว่ะ มันก็เหมือนกุ้งแหละเออใช่
ต้องควบคุมการหายใจให้ดีอ่ะน้ำจิ้มพี่แบงค์อ่ะ
เหมือนกั้ง แต่อร่อย มาแล้วอีกเมนูหมึกผัดน้ำดำแกบดี้
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
โอ้ เยอะมาก ตกใจห้าสิบ
ถ้าอันเนี้ยถ้าไม่สดอะทำไม่ได้นะ
ใช่มันเหม็นเน่าง่ายมาก
น้ำดำมันจะเหม็น
ตัวเนี้ย แต่ที่นี่เขามีแบบ ให้ออกซิเจนตลอดเวลาเลย ไม่สดไม่ได้แล้ว
อืม
หมึกผัดน้ำดำครับ เอาไหมต่อให้ เหมือนยังรู้สึกถึงชีวิตน้องอยู่อะ
อุ๊ย พูดซะ บรรยายซะ
<laughs> มันสดจริง ไอ้มันมันมันอ่ะเนาะ
อืม
มันมันในตัวมันอ่ะ แตกในปากตอนเคี้ยว
อร่อย
อร่อย แต่ใส่ซีฟู้ดด้วยน่าจะดีขึ้น
อืม
เขาไม่ทำหวานนะ ที่ก็จะหวานจัดคุณแม่ล่าสมบัติอยู่ น้ำซีฟู้ดดีมาก นี่ครับผมเริ่มบรรเลงน้ำกัญชากันแล้ว
ดื่มได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับ
อืมถ่ายใกล้ไป เดินจะผ่าเข้าไปในกระเพาะเขาละ
อืม
อร่อยเมื่อกี้เลย
อร่อยยังไง อร่อยยังไง
ก็หมึกมันสดไงมันก็หวานหวาน
อ๋อ
เค็มเค็ม
ใช่ว่ารู้สึกเหมือนกันไหมว่าน้องแบบยังแบบมีชีวิตอยู่
ตาย
<laughs> เขาผัดมาแล้ว จานเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเลย
เทียบกับปริมาณ
ว้าว โอเค
นี่ร้อยห้าสิบ คือหมึกกุ้งตัวเท่าช้อน
เออ
กูพูดเลย
ไข่เป็ดหรือเปล่า
อ๋อ แต่มันแดงใช่ไหมมันแดงซอสพริกปะ
อืม ไม่
เออ ดี อร่อย
น้ำปลาเขาใช่ไหม
อืม
เขาใส่ใจ
หอมมันเนาะแล้วก็หอมเนย
อืม
อืม
พริกน้ำปลายังอร่อยเลย
เหรอ สำหรับข้าวผัดแล้วเต็มสิบเท่าไหร่ครับ
อืมให้เจ็ด
ให้เจ็ด เจ็ดสิบเหรอ
เจ็ดเฉยๆอ่ะ
<laughs>
อ๋อมันมีหน้าเดียว
ปกติไม่เคยเห็นมาแบบเป็นตัวอย่างนี้เนาะ
ปากมันอยู่ด้านนี้อ่ะอืม
ปกติเขาจะสับ
ตับเหรอ
อันนี้เหมือนเป็นเหมือนปลาดุกเลยว่ะ
หยิบอันนั้นให้หน่อย มีแค่นี้แหละ
อืม นี่คือเต็มตัวเลย
ใช่
ไม่ได้ผ่าครึ่งนะ ผ่าปะแล้วฝั่งนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่คือ ไม่ เนี่ยแหละมันคือตัวตัวมันมีแค่นี้
อืม นี่ ปลาลิ้นหมากินปลาลิ้นหมาก่อน มันก็เหมือนปลานิลทอดเลย แต่ความคาวน้อยกว่า คาวน้อยกว่าเยอะ
มันไม่คาวหรอกปลาทะเลอืม
ไม่คาวเลยอ่ะ อืมแต่สัมผัสมันเหมือนปลาปลานิลทอด
อืม
แต่บางกว่ากรอบกว่า แล้วก็ไม่เหม็น ครับเอาไปแล้วครับเหมา
เพราะว่า
นี่จอลูกละห้าสิบ
ใช่เหรอลอง อืม อ่าใช่
ห้าสิบสามนิ้วได้นะ ไปดูกัน โอ้โห ลูกละห้าสิบ
ปูดูปู
เขาบอกไม่มีแป้งเลยเหรอจริงป่ะแล้วไอ้ที่มันกรอบๆคืออะไร
อืม ฟองเต้าหู้
ห่อปู อ๋อห่อเต้าหู้ห่อปู
ใช่
อร่อยถ้าปูแน่นมากเลยนะ แบบเคี้ยวแล้วมันสู้ฟันอะ
ลองกินปู
อืม ปกติมันจะเหลวแหลกไปเลยแต่นี่แม่งสู้
อืม
ครับ
อืม
อร่อยแบบซีเรียสอะ
อืม
เวลาอร่อยแล้วพี่ส้มคิ้วขมวดเลยอร่อยซีเรียสจริงจัง
<laughs>
อืม
ไม่เหมือนที่ไปซื้อบางแสนเลยอะบางแสนก็ลูกละห้าสิบ
อืม
ในแบบอ่างศิลาไม่ได้เท่านี้
สู้ฟันใช่ไหม
อืม
ลองดู
หมูไม่ใช่
ลากยาว เหมือนโดนัทเลยว่ะ โอ้ร้อน
เหมือนจะกินไม่ได้แล้วว่าอิ่มอ่ะ
ทอดมันกุ้งนี่กุ้งเหรอ
มันกุ้งไม่ใช่กุ้งนะ
อืมไส้มัน ลองชิมทอดมันเนาะ มันเด้งมากนะเด้งเด้งกรอบๆ แต่ความเป็นกุ้งมันน้อยมาก
เหรอ
อืม
กับน้องชายก็สนิทค่ะแต่ตอนนี้เขา
อร่อยแต่
เป็นวัยรุ่นอ่ะเขาสิบห้าสิบหกเนี่ยเหมือนเขาอยาก
ไม่ top form มี
อยากอยู่คน
และนี่ก็คือทั้งหมดของร้านบารมีหอยนะครับผมที่หาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับผมเพื่อนๆมาลองทานลองชิมกันได้นะครับผมราคาไม่แพงเลยขอบคุณที่รับชมครับ